คุณผู้ชมคะเงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์ที่เราหามาได้เนี่ยยากลำบากเหลือเกินนะคะดังนั้นใครๆก็อยากจะใช้เงินของตัวเองให้เต็มที่หรือไม่ก็เก็บออมเพื่อต่อยอดไปในอนาคตจะได้มี Money หรือว่ามีเงินกันไปตลอดใช่ไหมคะแต่ในวันนี้ต้องยอมรับว่าบรรดาโจรในโลกไซเบอร์เยอะเหลือเกินค่ะโจรแรกก็คือบรรดาโจรเนียนค่ะวิธีการคือเขาจะเข้าไปแฮ็กอีเมลของเหยื่อนะคะเสร็จแล้วเนี่ยก็จะปลอมเป็นเหยื่อคนนั้นแล้วก็ส่งอีเมลไปให้เพื่อนของเหยื่อแล้วก็ขอร้องนะคะว่าให้โอนเงินมาโดยด่วนเนื่องจากมีความเดือดร้อนส่วนใหญ่นะคะคนเหล่านี้ก็จะถูกหลอกแล้วก็โอนเงินไปให้เนื่องจากคิดว่าเพื่อนเดือดร้อนจริงๆ2ก็คือโจรเว็บไซต์ปลอมนะคะส่วนใหญ่ชอบส่งอีเมลมาค่ะแล้วก็แนบ URL นะคะที่ดูแล้วคล้ายๆกับธนาคารพาณิชย์พอกดเข้าไปก็ไปกรอกข้อมูลให้เขาซะงั้นนะคะสุดท้ายเขาก็นำข้อมูลเหล่านั้นไปแฮ็กนะคะแล้วก็นำเงินที่เคยอยู่ในบัญชีของเหยื่อโอนเข้าไปให้กับบัญชีตัวเองค่ะ3ก็คือโจรโปรแกรมเมอร์นะคะหรือว่าบรรดาคนที่ชอบให้เราเนี่ยโหลดมัลแวร์นะคะเสร็จแล้วพอเราไปกดโหลดปุ๊บนะคะก็จะบันทึกข้อมูลของเราหรือไม่ก็บันทึกการใช้งานทั้งหมดนะคะแล้วก็นำข้อมูลเหล่านั้นไปใช้ในทางมิชอบค่ะ4ก็คือโจรพันหน้านะคะก็มีทั้งนักธุรกิจหรือไม่ก็เป็นคนที่หลอกนะคะว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือพวกคนที่กำลังหาคู่อยู่นะคะเขาจะบอกว่าเขาเนี่ยจะโอนเงินให้กับเหยื่อแต่ว่าเหยื่อเองต้องโอนค่าธรรมเนียมมาให้กับเขาก่อนนะคะและคนที่มีความโลภเนี่ยก็จะโอนค่าธรรมเนียมไปให้เพราะรู้สึกว่าเงินที่โอนไปน้อยนิดมากเมื่อเทียบกับเงินที่ทางด้านของโจรเนี่ยจะโอนกลับมาให้นะคะและสุดท้ายก็หายเข้ากลีบเมฆค่ะเช่นเดียวกับโจรร้านค้าออนไลน์นะคะที่ทำเหมือนว่าขายสินค้าบริการสุดท้ายพอเราโอนเงินไปให้ปุ๊บกลับไม่ได้ของซะงั้นค่ะนั่นคือรูปแบบของโจรนะคะที่อยู่ในโลกไซเบอร์ที่เราเห็นกันเยอะทีเดียวนะคะที่ธนาคารประเทศไทยออกมารายงานแต่วิธีป้องกันตัวเองให้ไม่เป็นเหยื่อโจรนั้นก็มีด้วยกันประมาณ3รูปแบบค่ะข้อแรกเลยนะคะเราต้องมีสติแล้วก็อย่าโลภค่ะจำไว้นะคะว่าไม่มีทางที่ใครจะให้เงินเราฟรีๆโดยเด็ดขาดนะคะถ้ามีใครส่งสัญญาณแบบนี้ก็ระวังไว้เลยว่าอาจจะเป็นโจรไซเบอร์ก็ได้นะคะข้อ2คืออัปเดตโปรแกรมนะคะรวมถึงสแกนไวรัสสม่ำเสมอและสุดท้ายเองนะคะถ้าไม่มั่นใจนะคะก็ต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดจะได้รู้ทันบรรดาเล่ห์เหลี่ยมของโจรเหล่านี้ที่ออกมาในรูปแบบใหม่ๆแล้วก็มาหลอกล่อเหยื่อแบบเราเสมอนะคะและถ้ายังสงสัยอยู่ก็ลองโทรไปได้นะคะที่ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยกด 12 13 หรือว่าเข้าไปที่ www.1213.or.th ก็ได้ค่ะ